คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้มนะครับก็กลับมาแนะแนวทางสำหรับลาวพัฒนาเช่นเคยนะครับประจำวัน จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกลับมาแนะแนวทางเช่นเคย คัดมาให้ตามสูตรเรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ถูกผิดว่าไปตามสูตรนะครับทุกๆสูตรไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีหลุดมีเข้า ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ ก่อนจะไปวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด กลับย้อนกลับไปดูผลงานเมื่อวันศุกร์ สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ผลมาที่ เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ เจ็ดสี่หนึ่ง กับ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่ ไม่มีหนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดอ่าตารางวินเรามาที่ ศูนย์ เจ็ด อ่ะใครวิน สองตัวที่ ศูนย์เจ็ด นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ ให้วิ่งรูดที่หกและก็สี่นะครับ เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง อ่ามาที่เลขสี่นะครับใครวิ่งรูดที่สี่ ก็ ดีใจด้วยนะครับ หลักหก ไม่มีเนาะคู่เจาะหลักสี่เราก็ไม่มี สี่ หนึ่ง นะครับมีแต่ สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ถือว่าจับคู่ผิดนะครับอ่ะ ลอดตารางวินกับสายวิ่งสายลูดลอดนะครับคู่เจาะที่จับให้เจาะ จับคู่ไม่โดนนะครับงวดนี้อ่ะ เรามาว่ากันต่อเลยนะครับไปกันต่อเลยกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด จันทร์ที่ จันทร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะ จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเราไปกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับตารางวินก่อนเลยนะครับหกตัวเหมือนเช่นเคยครับ ตัวแรกนะครับ ให้ที่เลขสองนะครับ เลขศูนย์ แปด เก้า หก และก็ห้า สองศูนย์แปดเก้าหกห้า นี่คือตารางวินนะครับ จันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สองศูนย์แปดเก้าหกห้านะครับ <coughs> หกตัวเช่นเคย อ่ะไปกันแบบเร็วๆเลยครับสายวิ่งสายรูด วิ่งรูดนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงตัวเด่นออกมาให้สองตัวเช่นเคยนะครับ ดึงตัวเด่นออกมาให้สองตัวเช่นเคยสำหรับสายวิ่งสายรูด สองตัวเด่นวันนี้นะครับสองตัวเด่นวันนี้ ให้ที่เลขสองเลยนะครับ แล้วก็เลข ศูนย์ สอง และก็ศูนย์นะครับสลับสายวิ่งสายรูดนะครับสองตัวเด่นวันนี้ครับสองกับศูนย์นะครับ เลขสองแล้วก็เลขศูนย์นะครับ อ่ะ ใครมีตัวชื่นชอบในใจนะครับเอาไปจับคู่ได้นะครับ แต่คู่เจาะวันนี้นะครับผมเจาะให้ เดี๋ยวตามนี้นะครับ เจ็ด แปด ได้แปดกับเก้า สูตรแรกได้แปดกับเก้าสูตรที่สองก็แปดกับเก้าอ้าว ชนกัน ชนกันทั้งสองตัว ปกติได้สี่วันนี้ได้สองนะครับมันได้แปดกับเก้าเหมือนกันทั้งสอง ทั้งสองชุดสองสูตรเอา เดี๋ยวจับคู่ไปก่อนนะครับ แปดกับเก้า และก็แปดกับเก้า แสดงว่าได้เลขมาสองตัวแปดกับเก้า ก็จะเป็นที่ สอง แปด สอง เก้า นี่หลักสอง หลักศูนย์ ก็ได้ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เช่นเดียวกัน นี่ ตัวจับคู่ตามสูตรมันมาแค่สองตัว ถ้ามันมาแบบนี้ ผมสังเกตดูหลายเที่ยวแล้วเออ ยิ่งน้อยชุดยิ่งดี ไม่ใช่นะครับ มันไม่ค่อยมา มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนตัวเลขไม่ซ้ำกันไม่ไม่ไม่รู้ เดี๋ยวมีชุดกันให้นะครับ เที่ยวก่อนมันมานะครับ ที่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดมันไปอยู่ชุดกันเที่ยวก่อนมัน มันได้อะไรวะ มันได้มันได้มันได้ เราก็เอาสี่ตัว ที่มันชนกันมาวินเลยนะครับก็จะเป็น แปด เก้าเก้า เก้าเก้า แปดแปด และก็แปดเก้า นี่ งวดก่อนมันมาเลขชุดนี้นะครับมันมีศูนย์เจ็ด เดี๋ยวผม ลงให้อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าเน้นนะครับ ถ้าตัวเน้นที่ผมชอบนะครับ วันนี้เอาไปเจ็ดคู่เจ็ดชุด แต่ถือว่าไม่เยอะนะครับ แปดแปดกับแปดเก้านี่เป็น เลขเบิ้ลไม่ได้กลับ <laughs> เออ ที่ผมชอบวันนี้ผมชอบเลขติดเก้า ติดเก้าก็มีสองเก้า เอาผมเน้นติดเก้าเลยนะครับ ศูนย์เก้า แปดเก้า เอาผมเน้นที่เลขติดเก้าเลยนะครับเก้าเก้า อ๋อ สี่คู่สี่ชุดนะครับติด เลขเก้าอยู่ สองเก้าศูนย์เก้า เก้าเก้าแล้วก็แปดเก้า นะครับ <coughs> เลขชุดนี้มันจะอยู่ในตารางทั้งหมดนะครับ ใครจับคู่ถูก สองแปดศูนย์แปดแปดแปดก็กันไปด้วยนะครับอ่ะก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ